สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 อสมท ร่วมกับบริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร่ บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจ ลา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 
อรุณสวัสดิ์จ้า
รีสอร์ทใหม่เหรอ ใช่แล้ว รีสอร์ทใหม่ติดทะเลที่เกาะทางใต้ของฉันกำลังจะเปิดตัวอาทิตย์หน้า เชิญทุกคนไปเที่ยวกันให้สนุกเลยนะ แล้วก็ขอนิมนต์เณรธีร์กับเณรปันไปร่วมงานบุญทำพิธีเปิดตัวครั้งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันจะไปขออนุญาตหลวงตาให้เอง
ให้พวกเราไปด้วยเหรอครับ ว้าว ฉันอยากจะเล่นน้ำทะเลแล้วสิ
เณรปันสำรวมนิดนึง
อ้าว
ดีจังเลย
จะได้เปลี่ยนบรรยากาศกันมากนะ
ถ้าอย่างนั้นอีก2 วัน ฉันจะเอาเครื่องบินส่วนตัวมารับทุกคนที่นี่เลยนะคะ
สวัสดีขอรับท่านยามาดา
อ๋อสวัสดีมะอึก เดี๋ยวเจ้าช่วยจัดสัมภาระสำหรับเดินทางให้หลวงพี่พอเพียงด้วยนะ
อ๋อหลวงพี่จะไปไหนล่ะขอรับ
ท่านเกเรโลกำลังจะจัดงานบุญครั้งใหญ่ที่แคว้นทางใต้ และก็นิมนต์เชิญพระอาจารย์จากแคว้นต่างๆ ให้ไปร่วมงานอาตมาก็อยากจะไปสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ท่านอื่นๆเหมือนกัน ก็เลยว่าจะไปร่วมงานด้วยนะ
ส่วนข้าก็จะตามไปอารักขาหลวงพี่ด้วยตัวเอง
ถ้าอย่างนั้นมะอึกขอตามไปด้วยนะขอรับมะอึกไม่เคยไปเที่ยวเมืองทางใต้มาก่อนเลย ให้มะอึกไปด้วยนะขอรับ
ก็ดีเหมือนกันนะขอรับหลวงพี่จะได้มีมะอึกคอยปรนนิบัติด้วยไง
เช่นนั้นก็ได้
ฮะใช่ยอมะอึกจะได้ไปเที่ยวแล้วเย้ ใช่ยอใช่ยอ เหตุใดมันถึงได้น่าเบื่อเช่นนี้หนอโอ้ย
<laughs> ทีนี้เขาเข้าใจความทรมานของการเดินเรือแล้วสินะ
อันใดกันเหตุใดถึงเป็นเช่นนี้ล่ะเนี่ย และพวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะขอรับ
อโนมีอะไรกันหรือ
นี่ครับหมุนติ้วๆเนี่ยครับ
ฮะนี่ทำไมเข็มทิศถึงได้เป็นเช่นนี้ล่ะเนี่ย
ผู้ชาวเรือเขาเล่ากันว่าแถวๆนี้เนี่ยจะมีเวิ้งน้ำประหลาดที่ที่เข็มทิศต่างๆจะทำงานผิดเพี้ยนและที่ซึ่งมีพายุปีศาจที่จะกลืนกินทุกสรรพสิ่งเข้าไปนะขอรับ
พายุปีศาจอย่างนั้นเหรอ
พูดถึงก็
มันมาแล้วขอรับโอ้โหนั่นนั่นนั่นโอ้ยโอ้ยปลิวเข้าไปแล้ว
พายุพายุสิรุ้ง
แย่แล้ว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 
มาแล้ว
ไปเลย พอดีแย่แล้ว
ว้าวตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอาตมาเพิ่งจะเคยนั่งเครื่องบินครั้งแรกนี่แหละสุดยอดไปเลย
ใช่ตื่นเต้นจริงๆอ่ะเจ้าเครื่องนี้มันจะตกไหมเนี่ยเจ้าแจ็คแม่ละกลัวกลัว
โถ่เอ้ยแม่เครื่องบินสมัยนี้เขาปลอดภัยจะตายนะครับถ้าไม่เจออุบัติเหตุหรือพายุกระทันหันมันก็ไม่ตกง่ายๆหรอกนะครับ
เอ๊ะอะไรกันเนี่ย
โอ้ย ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เรากำลังเจอพายุกระทันหันจู่ๆก็เกิดพายุขึ้นมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่มีฉิ่งผมจะพยายามเลี้ยวหลบเต็มที่ก็แล้วกันนะครับวาบเข้าให้ วาบเข้าให้ วาบเข้าให้ ดีกว่ามาก เสียว ไปแล้วครับ โอ้ ชิ้นส่วนลงแล้วลง
นั่นมันอะไรนะ ยายนั่นมันเรือสำเภานี่นะมาได้ไงเนี่ยยาย
เดี๋ยวครับกำลังควบคุมอยู่ครับ
ช่วยด้วย เอ๊ะท่านยมดาหลวงพี่พอเพียงมะอึก
เณรธีเณรปันแล้วก็พวกบ้านของพุทธทุกคนด้วย คุณหญิงมุกคุณชายหมิงทุกๆคนนี่มันเกิดวิกฤตอะไรกันเนี่ยดูสิ
เณรปันเณรปันครับเณรปันตื่นได้แล้วครับเณรปัน
ตื่นสายอีกแล้วไปบิณฑบาตไม่ทันแล้ว เอ๊ะ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย
เจ๊ก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าที่นี่มันที่ไหนแล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร
แล้วพวกคนอื่นๆหายไปไหนกันหมดแล้วครับตั้งแต่ตื่นมาผมไม่เจอใครเลยนอกจากพวกเรา5 คนเนี่ย
ก็คงจะลอยไปตกที่อื่นละมั้งครับป่านนี้ทุกคนจะเป็นยังไงกันมั่งนะ
หลวงพี่พอเพียงเณรธีพี่เบิร์ด ก็เฮงป้าจี๊ด
แย่แล้วพายุตายทุกคนหนีเร็ ฮะ รอด้วยรอด้วย
เฮ้ยโอ้ย
โดดลงมาเลยครับป้าจี๊ดไม่ต้องกลัวผมรอรับอยู่
คือว่า มันสูงนะป้ากลัวแล้วนี่คนอื่นๆหายไปไหนกันหมดล่ะแจ็คลูกแม่หายไปไหนอะ
ขนาดพวกเรายังรอดมาได้คนอื่นก็คงปลอดภัยเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าทุกคนไปอยู่ที่ใดนั้นอาตมาก็ไม่รู้เหมือนกัน
อาปาเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ต้องห่วงนะท่านโกเฮงแค่หมดสติไปเท่านั้นเองไม่เป็นอะไรมากหรอก
ว่าแต่ว่าท่านยังไปด่ามาที่นี่ได้ยังไงกันนะครับก็พวกเราอยู่กันคนละยุคไม่ใช่อะครับ
อันนี้ดะก็ไม่รู้เหมือนกันนะดะกับหลวงพี่พอเพียงกำลังนั่งเรือไปแคว้นทางใต้แล้วจู่ๆก็พบพายุสีรุ้งเข้า
เฮ้ยเหมือนกันเลยพวกเรากำลังนั่งเครื่องบินไปทางใต้แล้วก็เจอพายุสีรุ้งเหมือนกันนะ
เอ๊ะทั้งยุคอดีตยุคปัจจุบันต่างก็มีพายุสีรุ้งเหมือนกันแถมยังเจอที่ที่เดียวกันด้วย
เอ๊ะ หรือว่าที่ตรงนั้นจะเป็นสถานที่พิเศษที่มีการบิดเบือนของมิติเวลาพวกเราจะทั้งสองยุคถึงทะลุมิติมาเจอกันได้แบบนี้
ถ้าเช่นนั้นตอนนี้พวกเรามาอยู่ที่ใดแล้วก็ยุคสมัยใดกันแน่
ไม่รู้สิครับถ้าเณรธีอยู่ด้วยแล้วก็คงจะพอบอกอะไรได้บ้างอะนะ ยังไง
เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าเขาเจ้าแม่ช่วยด้วยช่วยด้วย ฮะ
ขอบคุณที่โยมช่วยชีวิตพวกอาตมาไว้นะครับ
โอ้ยมันเรื่องจิ๊บจิ๊บ ถ้าทางยองกรอดอ่อนแอแบบนี้พวกเจ้าคงไม่ใช่ชาวผาตะวันดับละสิท่า
เอ๊ะผาตะวันดับที่นี่เขาเรียกว่าผาตะวันดับเหรอครับ
ถูกต้องที่นี่คือผาตะวันดับอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรข้าก็คือราชาแห่งผาตะวันดับนามว่าปอเก้
ปอเก้ คนอะไรชื่อแปลกจังยังกับไม้ป่าเก้เนี่ย
นี่เจ้ากล้าดูถูกข้าเยี่ยงนั้นเลยหรือ จับตัวทุกคนเอาไว้นำตัวกลับไปเป็นทาสรับใช้ที่เมืองของเราดีกว่า
ได้เลยครับ เดินไปเดินไป เดินไปไม่ต้องกลัวเดี๋ยวก็ถึง มันติดมันติด
ท่านปอเก้ขอรับเข้าไม่ได้ขอรับมาติดประตูเมืองขอรับ
เอ๊ะก็ไม่จะยากนี่นะแค่ขยับไม้ให้เป็นทางตรงแค่นี้ก็ผ่านไปได้แล้ว
หน่อยเนี่ยจะพวกสมองลาถ้ามันเข้าไม่ได้ก็ทำเยี่ยงนี้สิจิ๊บจิ๊บนี่เห็นไหม
สุดยอดเลย
จิ๊บจิ๊บ
โอ้สบายแล้วสบายเพราะเรื่องจิ๊บจิ๊บของท่าน
เร็ว
อีกยาวไกล
เณรปันครับตกลงว่าที่นี่มันที่ไหนยุคสมัยไหนกันแน่ครับเนี่ย
ไม่รู้สิคนพวกนี้ไม่เห็นมีในประวัติศาสตร์ที่พวกเราเคยเรียนเลยยังกับว่าที่นี่น่ะเป็นแดนลับแลไม่มีใครเคยพบเจอมาก่อนอย่างนั้นแหละ
ท่านปอเก้ท่านปอเก้ท่านปอเก้
ท่านปอเก้ท่านปอเก้ท่านปอเก้กลับมาแล้ว น้ำเจ้าค่ะท่านปอเก้
โอ้ขอบใจมากจ้าจ้าเหตุการณ์ทางนี้เรียบร้อยดีใช่ไหม
เรียบร้อยดีเจ้าค่ะ มีข้าจ้าจ้าคนนี้คอยคุมเมืองอยู่รับรองไม่มีปัญหาเจ้าค่ะ
หมดเลยโอ้เอาปิดปากถ้ำแล้ว
แย่แล้วหินถล่มมาปิดปากถ้ำข้างในถ้ำจะมีคนติดอยู่ด้วยทำยังไงดีขอรับ
จิ๊บจิ๊บถ้าหินมันปิดปากถ้ำแล้วก็ทำลายหินมันทิ้งซะสิมา จิ๊บมากจิ๊บมาก เอาอันนี้ไม่จิ๊บเท่าไหร่จะเอาไม่ได้ผลเลยสงสัยต้องออกแรงมากกว่านี้
แม้แต่ท่านปอเก้ก็ทำอะไรไม่ได้พวกเราหมดหวังแล้ว
ไม่นะลูกข้ายังติดอยู่ข้างในได้โปรดช่วยลูกข้าด้วยเถิดท่านปอเก้ช่วยลูกข้าด้วย
เอาไงดี ท่านปอเก้ผมว่าผมมีวิธีจัดการกับเจ้าหินนี่นะให้ผมลองดูหน่อยได้ไหมครับ
ฮะเจ้าหยองกรอดอ่อนแอแขนขาลีบอย่างเจ้าเนี่ยนะจะจัดการหินยักษ์นี่มันจะเป็นไปได้เช่นไรถ้าเจ้าคิดว่าทำได้ก็ลองดูเลย
ขอบคุณครับ อันนี้
จะทำอะไรนะ
อันนี้
แล้วมันจะได้ผลเหรอ
สำเร็จนี่เขาเรียกว่ารอกพวงครับปกติการใช้รอกก็จะช่วยทุ่นแรงให้เราประมาณนึงแล้วเราก็จะใช้กว้านหมุนเชือกนี่ช่วยผ่อนแรงให้เราอีกต่อหนึ่งด้วย
งง
คงไม่เข้าใจสินะเอาเป็นว่ามาลองดูเลยละกัน
มันเป็นยังไงนะ จะได้เหรอ
นั่น
โอ้ยตาโอสู้
สู้นะโยม
โอ้ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อโอ้แม่ขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้วลูกพ่อ
ลูกแม่ โถโถนึกว่าชาตินี้จะไม่ได้เจอกันอีกแล้วโถ
หมดแรง
เยี่ยมมากเจ้าหยองกรอดข้าไม่เคยนึกเลยว่าเจ้าจะมีความสามารถขนาดนี้ข้ามองเจ้าผิดไปจริงๆ
ผมชื่อโอนะครับไม่ได้ชื่อเจ้าหยองกรอด
<laughs> โอก็โอต่อแต่นี้เจ้าคือพวกพ้องของเราไม่ต้องเป็นทาสอีกต่อไปแล้ว
โอ้ใช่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 ต่อไปนี้คือเรื่องโอโอไม่ใช่เรื่องจิ๊บจิ๊บและ เรื่องโอโอ
เป็นเหมือนกันนะเนี่ย
จะเอ๊ะฮะ คือ อ้าวทำไมล่ะก็ไหนโยมบอกว่าเราเป็นพวกเดียวกันแล้วไงครับ
ข้าบอกว่าโอคนเดียวที่เป็นพวกของเราส่วนพวกเจ้าไม่เกี่ยวด้วยสักหน่อย
ฮะเอ๊ะโอ้โห ว้าว อลังการมากที่นี่
โอ้โหหลวงพี่ขอรับพวกเราเจอเมืองแล้วขอรับ
นั่นสิดูเหมือนจะมีผู้คนอาศัยอยู่นะ
ฮะ
โอ้ยค่อยๆนะค่อยๆเอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยว้าย เจอแล้ว นี่ ดื่มซะดื่มซะ ดีขึ้นแล้วใช่ไหมไปเดินต่อว้ายไม่น่าเชื่อ รีบไปเถอะเร็วๆ
นี่โพรงอันใดอะขอรับพี่เบิร์ด
ไม่รู้เหมือนกันเลยอะเฮ้มีหยดน้ำด้วยเฮ้ นี่อาจจะเป็นน้ำสมุนไพรนะ
หาเป็นยาเหรอเจ้าคะ
พวกท่านเป็นผู้ใด
อุ้ยใครอะ โอ้
ชีวิตคนดังจอกแหนที่ไร้รากทำได้อย่างมากแค่ไหลไปตามน้ำพวกท่านมาจากที่ใดให้กลับไปยังที่นั่นนี่คือสัจธรรม ดูพวกท่านเหมือนมีปัญหาเชิญเก็บไว้ให้รกอกเรื่องของพวกท่านคือเรื่องของพวกท่านที่นี่ไม่ต้อนรับคนแปลกหน้าเชิญ
นี่แม่เจ้าของสถานที่ไม่อนุญาตเราก็ไม่ควรอยู่นานไปกันเถอะ เฮ้ยโถ่เอ้ยงก
คนในชุมชนนี้ดูมีมิจฉาทิฏฐิใช่ไหมขอรับหลวงพี่ยาย
มะ
อึก ตายแล้วมะอึกเป็นไงบ้างอะมะอึก
น่าจะโดนสัตว์มีพิษกัดนะครับทำไงดีครับหลวงพี่ ธรรมชาติมีสมดุลในตัวที่ใดมีพิษที่นั่นก็มียาถอนพิษ อ๋อ ฮะนึกได้แล้วอาตมาคิดว่าน้ำจากต้นไม้ยักษ์ต้นนั้นน่าจะรักษามะอึกได้แต่พวกเขาจะให้เราดื่มเหรอครับไม่ว่าอะไรต้องลองดูก่อนหวังว่าพวกเขาจะเห็นแก่ชีวิตคน ท่าทางจะปลอดภัย ค่อยๆย่องเข้าไปนะว้าย เฮ้ยเจอจนได้
น้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นของมีค่าห้ามคนภายนอกดื่มผู้ละเมิดต้องโดนจับขังคุกแพทริกนำคนพวกนี้ไปขังคุก
ฮะเสียงอะไร เฮ้ย
ยาลูฉันชื่อมากกี้เป็นลูกสาวของท่านโซติสผู้นำสูงสุดของเมืองนี้เพื่อนของท่านไม่สบายรีบดื่มนี้เข้าไปก่อน
โอ้ มาแล้วมะอึกเอาละอ้าปากนะแล้วก็ค่อยๆดื่มจากตาลอยๆกลายเป็นตาวิกเลย
โอ้โหนี่มันน้ำอะไรอ่ะดื่มปุ๊บอาการดีปั๊บ
นี่คือน้ำจากต้นไม้ต้นนั้นคนในคีรีสัพยาเรียกว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์มีสรรพคุณรักษาโรคนานาชนิดแต่ต้องรีบดื่มหลังจากที่น้ำหยดลงมาจากต้นไม่เช่นนั้นฤทธิ์ยาจะหายไปอ๋อพวกท่านคงหิวกันแล้วทานผลไม้นี้ก่อนสิ
ดีเลย ขอบคุณมากนะมากกี้นิสัยคุณต่างจากคุณพ่อคุณจริงๆเลย
ขออภัยแทนท่านพ่อด้วยชุมชนนี้จะเย็นชากับคนภายนอกและนับถือผู้มีปัญญาทุกวันตอนบ่ายจะมีการประลองปัญญาผู้ชนะในแต่ละวันจะได้รับการยอมรับจากคนในชุมชนถ้าพวกท่านอยากจะออกจากคุกนี้ก็ต้องชนะการประลองให้ได้
ยาลูนับทุกสรรพสิ่งปัญญามาเป็นที่หนึ่งผู้ใดมีปัญญาผู้นั้นครองทุกสิ่งนี่แหละนะคือสัจธรรมการประลองปัญญาในวันนี้เริ่มต้นขึ้นได้
ประเดี๋ยวก่อนพวกเราขอเข้าร่วมประลองด้วยขอรับ
ใช่แล้ว
พวกท่านหรือถ้าอยากอับอายขายหน้าก็ไม่ว่ากันแพทริกไปนำตัวพวกนั้นลงมา
ขอรับท่านโซติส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 
ท่านไหนจะประลองกับกระผมขอรับ
ข้าเอง อยู่นี่ยาลูข้ารีบไม่ไปแห่งยองยองเหลาให้เกียรติเด็กน้อยทางกองเชิงทัง
เหตุใดไก่บางตัวถึงไม่ออกไข่เอ่ย
แปวอึ้งกันนะโอ้
คำถามเด็กเล่นอะไรกันเนี่ย
คำถามแบบนี้ไม่ใช่การประลองปัญญาแล้ว
คำถามเยี่ยงใดก็คือคำถามเหมือนกันนี่คือสัจธรรมนะขอรับ
อึ้งกิมกี่เลย
ไม่รู้คำตอบใช่ไหมขอรับเย้มะอึกชนะแล้ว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 
ข้าตอบได้ ยาลูข้ากาโมเจ้าแห่งปรัชญากุกรู
ปรัชญากุกกูคืออะไรเฮ้ย
กุกรูไก่บางตัวที่ไม่ออกไข่เพราะเป็นไก่ตัวผู้ใช่ไหมกุกรู
ถูกต้องนะขอรับ
ถึงรอบอาตมาถามบ้างมีนกอินทรีถูกฟักและเลี้ยงโดยแม่ไก่คิดว่าตัวเองเป็นไก่อยู่มาวันหนึ่งอินทรีที่ถูกไก่เลี้ยงนี้เห็นนกอินทรีตัวใหญ่บินเด่นเป็นสง่าบนท้องฟ้าจึงถามไก่ตัวอื่นว่านั่นคือสิ่งใด ไก่ตัวหนึ่งตอบว่านั่นคือพญาอินทรีเจ้าแห่งนภาพญาอินทรีอยู่แต่บนฟ้าส่วนพวกเราไก่กระจอกมีสิทธิ์เพียงเดินดินอย่าได้คิดโบยบินเหินเวหา นกอินทรีที่ถูกเลี้ยงโดยไก่ก็เข้าใจตามนั้นนานเข้าก็แก่ตัวลงไปอย่างไก่และสุดท้ายก็ตายไปนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ถึงสิ่งใด
จงอยู่เยี่ยงไก่ดีที่สุดกุกรู
อุ๊ยอุ๊ย
เอาไฟไหม้
ท่านโซติสแย่แล้วขอรับไฟไหม้ถึงบ้านท่านแล้วขอรับ
แย่แล้วอันนี้จังมากกี้อยู่ในบ้านด้วยแพทริกรีบไปช่วยนางออกมาเร็ว
ไปเร็วเข้า เฮ้ย
เร็ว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 
แล้วก็ต้องใช้นี่เลย
เอามาช่วยกันมาคนละไม้คนละมือเอาสิ
นี่แน่
เฮ้ย
ปล่อยไว้เฉยๆเดี๋ยวมันก็ดับ
จะเปลืองแรงไปใหญ่ไปเดี๋ยวไฟมันก็ดับเองอยู่ลี่เมื่อเกิดเหตุร้ายต้องรีบตั้งสติแล้วลงมือแก้ไขไม่ใช่ดีแต่พูดแต่ไม่ลงมือทำบ้านเรือนของโยมเกือบจะไหม้เสียหายหมดแล้ววิธีทำให้ปัญญาความคิดเป็นความจริงคือการปฏิบัติลงมือทำพวกโยมมีปัญญาแต่ไม่ลงมือทำก็เหมือนนิทานเรื่องนกอินทรีแต่ถูกเลี้ยงมาอย่างไก่ถ้าไม่พยายามบินเป็นอินทรีก็คงอยู่เยี่ยงไก่ต่อไป
ไม่ว่าเช่นใดก็ต้องขอบคุณพวกท่านที่ช่วยดับไฟไม่ฉะนั้นลูกสาวข้าอาจจะเป็นอันตรายได้โทษที่พวกท่านขโมยน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นยกเลิกไปก็แล้วกัน
เยี่ยมเลย <laughs>
ชัยโย